อุ้ย ขอโทษ <laughs> ขอโชว์ขาเซ็กซี่หน่อยนะ ขอโชว์เซ็กซี่ขาหน่อยนะ จะอวดหน่อยนะ <laughs> อุ้ย ฝนตกเย็นมาก แล้วก็ไปงัดเอาของตัวช่วยมาค่ะ อู้ อุ่นอุ่น เมื่อคืนนี้เลยสบายเลยค่ะ สบายแบบไม่ปวดเลยค่ะ ไม่ปวดไม่ชาเลยค่ะ สบายมาก สบายจังเลย ทุกทีนี่โอ้โห ฝนตกมาเย็นชา แล้วเราก็ลืม สบายเลยค่ะ นี่ก็ต้องอัดไฟอีก <laughs> อุ้ย เติมความร้อนได้ตลอด นี่ค่ะ ซื้อไว้หลายปีแล้วค่ะ ก็พอหมดฤดูเราก็เก็บใส่กล่องใส่ตู้ไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวถ้าแดดออกก็จะเอาออกไปไว้ตากแดดสักหน่อย ตากแดดอ่อนๆ แล้วเวลาหลังเราใช้แล้วก่อนจะเก็บเราก็ตากให้เขากลิ่นสะอาด ไม่มีตัวช่วยแล้วแย่เลย รู้สึก อุ๊ย ตายละ รู้สึกว่าสบายมากค่ะเมื่อคืน เท้าไม่ชาเลย ทุกทีชา ขนาดนั่งอยู่ก็ยังเซเลยเรานี่ รอน้องกายอะค่ะ เดี๋ยวน้องแอมมาวันจันทร์ อยากจะออกไปที่โรงพิซซ่าละ กาย น้องกาย กายครับ เดี๋ยวอาก็ตื่น อาหลับอยู่ข้างบน เดี๋ยวก่อน ต้องโทรศัพท์เอา เราจะแอบลูก จะเอา ที่นอนที่ห้องรับแขก เอาไปปูไว้ที่แหย่งช้างที่โรงพิซซ่า ไม่ได้ ต้องเตรียมพร้อม ของใช้จำเป็น เพราะว่ามันจะหนาวแล้วค่ะ เราต้องผิงแดด หน้าหนาวนะห้องนี้อยู่ไม่ได้นะคะ เย็นยะเยือกเลยค่ะ เหมือนกับตู้ห้องเย็นเลยล่ะค่ะ <laughs> เย็นยะเยือกเลย ต้องเตรียมพร้อม ต้องมีเบาะนอน มีหมอน มีครบอะค่ะ แล้วก็หม้อไฟฟ้าก็จะแบ่งไปทางโน้นสักอัน เอาไว้อุ่น ไว้อุ่นเฉยๆค่ะ <laughs> อาหารการกินก็ต้องเตรียม อ้าว ต้องหากระติกน้ำ กระติกน้ำแข็ง เอาไว้ใส่ของ แช่ไว้สักอย่างสองอย่างก็ยังดี เช้ามาก็ออกไป แต่ต้องออกให้ทันน้องกายไปโรงเรียน หรือว่าลูกกลับจากทำงานตี 2 ตี 3 ก็ให้ลูกเอาออก เอาเราออกไปเลย ถ้ารอน้องกาย น้องกายก็จะไม่ทันรถ <laughs> ต้องเตรียมพร้อม <laughs> อ้าว หยุดแล้ว